ณ ทิศเหนือของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์คือที่ตั้งของสวนมิสสกวัน ซึ่งแปลว่า สวนผสม ความพิเศษของอุทยานแห่งนี้คือ เป็นที่รวมของพันไม้นานาชนิด ทั้งไม้ดอก ไม้ผล และไม้เลื้อย ที่เติบโตผสมผสานกันอย่างลงตัวและงดงาม ในสวนนี้คุณอาจจะได้เห็นต้นไม้ทิพย์ต้นเดียว ที่ออกดอกเป็นแก้วมณี ออกผลเป็นทองคำ และมีเถาวัลย์บุษราคัมเลื้อยพันอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน สร้างทัศนียภาพที่หลากหลายและน่าอัศจรรย์ใจไม่รู้จบ ความหลากหลายที่งดงามของสวนมิสกะวันนี้ คือผลบุญของผู้ที่เคยมีจิตใจกว้างขวาง ยินดีในความดีของผู้อื่น และเป็นผู้สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ในช่องไทม์ธรรมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะครับ